สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกคนที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชม ช่องตามห้อยอารยธรรม <coughs> นะครับอาจารย์สนชัย นะครับเมื่อนี้เขามีสิ่งดีๆนะครับที่จะ ฝากให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับได้เบิ่งกันนะครับเป็นเรื่องเรื่องจริงนะครับหรือจะว่าเป็นเรื่องแปลกก็ได้นะครับเป็นเรื่องจริงก็ได้ที่เรา ได้ไปพบและเจอไปสัมผัสด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็ไป ทำพิธีนะครับขอขอพรขอบารมีอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่อาจารย์สนชัยไปนี่ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องเล่านะครับผูกพันหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับก็เนื่องจากว่าที่อาจารย์สนชัยได้ไปเห็นด้วยความศรัทธาด้วยความจริง และก็ลูกหลานบริวารไปเห็นนะครับก็ได้เกิดศรัทธาในใจเมื่อเกิดศรัทธาในใจแล้วไปขอพรสิ่งใดก็ได้ นะครับบ่ว่าจะเป็นความเชื่อในเรื่องเล่าของลูกหลานเขาไปขอพร อ่า ยังเกาะเขาว่าโชคที่โชคห้าน้อยโชคห้าน้อยสามรอบเขาก็ได้ นะครับเขาก็ได้แล้ววันนี้ก็ได้แล้วเขาก็ไปซื้อ <coughs> ไปซื้อ สิ่งของไปไหว้นะครับสำคัญที่สุดในล่าสุดอาจารย์สนชัยไป นะครับพื้นที่นี้สิเป็นพื้นที่ใดอาจารย์สนชัยบ่ได้บ่ได้เปิดเผยยังบ่ทันได้เปิดเผยนะครับพื้นที่ที่ท่านอยู่ ยังไม่ได้เปิดเผยเพราะอาจารย์สนชัยไปเป็นเจ้าภาพซื้อเสาสี่ต้น ไปสร้างหอห้องให้ให้เพิ่นอยู่สะกอนมองหันพอดีลูกหลานบริวารเขาได้โชคกับหยังกะห้าน้อยหวยลาวตินะครับเขาก็ไปบูชาองค์พระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ ประมาณจากสูงสิบสองนิ้วนี่แหละนะครับซ้ำคนนั่งนี่แหละเอาไปถวาย แล้วก็บ่มีบ่มี หอห้องให้เพิ่นอยู่ นะครับก็เลยไปเฮ็ดไปหยังกำลังเฮ็ดอยู่กำลังบูรณะอยู่กันตอนนี้เนาะนะครับผู้ลางคนก็ได้ก็ไปออกเหล็กออกปูนนะครับเพื่อที่จะนะครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ นะครับทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อก็เลยไปเฮ็ดไปทำ นะครับมองนี่ เขาเรียกว่าเป็น พ่อปู่สาย่าแก้วนะครับเป็นชื่อนาคานาคราชที่ท่านบอกว่าท่านเดินทางมาจากฝั่งลาวนะครับท่านมาอาศัยอยู่บวกอยู่ว่างมองนี่นะครับสิเป็นไปยังไงนั่นเดี๋ยวอาจารย์สนชัยสิพาท่านไปเบิ่งกับลูกหลานบริวารผู้ที่เขาเข้าไป นะครับให้พี่น้องได้เห็นสะก่อนคลิปหนึ่งอาจารย์สนชัยลงไปแล้วล่ะที่ไปทำพิธีนะคลิปนี้พาพี่น้องติดตามไปเบิ่งก่อนนะครับปู่สาย่าแก้วโผล่ที่กลาง นะครับสวนป่ายางพารานะครับสิเป็นยุหมองใดอำเภอใดหันเดียวพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเบิ้งแน่นอนนะครับตอนนี้ไปเบิ้งซะก่อนตามไปดูแล้วสังเกตดูให้ดีๆโปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมว่าท่านเชื่อหรือไม่ไม่เชื่อก็ผ่านไปนะครับอันนี้อาจารย์สนชัยบอกเนาะอ่าโอเคนะครับโอเคโอเคนะครับสาธุนะครับถ้าใครมีความเชื่อสายยานนาคานาคราชก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยองค์นะครับองค์พระพิรุณทรงหน้าขอพรบารมีปราบมารทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้บังเกิดขึ้นมีแต่ความโชคดีสาธุสาธุ เบิ่งแล้วแล้วตอนท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์สนชัยในเด้อเพื่อมีกำลังใจเดินทางไปนะครับ ไปท้ายถ้ำหรือไปทำพิธีหมองหันหมองนี้ก็ขอให้ทุกท่านแชร์กดไลค์กดติดตามแชร์ไปหลายๆนะครับ
มันมาเด้อปู่เด้อ เดินลงเรียน หลานขออนุญาตเด้อปู่เด้อ บ่บ่บายบ่บาย
เอา บ่ไปเลยติแม่
อืมหนูรวยเด้อปู่เด้อถือรางวัลใหญ่ๆเด้อปู่
โอ้ยเป็นเกล็ดอีหลี
ลูกสิได้มาถวายสร้างศาลใหญ่ๆเด้อปู่เด้อ แล้วบ่ไปเห็นบ่ อยู่น้ำลูกน้ำหลานแล้วบ่ไป
ป๊าดเกล็ดเพิ่นคืองามแท้
ปู่แล้วบ่ไป
ถือว่าเป็น บารมีอีหลี
ไอ้มาเบิ่งไกลๆนี่เป็นไงต่ำ
พอเบิ่ง
เป็นเกล็ดเลย
มาเบิ่ง
อืม
เนี่ยปู่แล้วบ่ไปเด้นี่
เป็นเกล็ดบักงามเลย
เนี่ย
บ่
อืม
นี่ไอ้มาเบิ่งไกลๆนี่เป็นเขาก็เว้าพูด
เกล็ดเลย แล้ว
เนี่ย
หัวเพิ่นก็
โอ้ยปู่เอ้ย
พุ่นน่ะ เป็นเกล็ดเลย
เห็นแล้วเนาะคนน่ะ
ปู่โอ้ย
โอ้ยงามแฮงโอ้ย
นั่นครับเพิ่นกำลังขึ้นนะครับผม วันนี้ท่านขึ้นแต่เช้าท่านไม่ลงเลยนะครับผม นี่ก็คือองค์เขียวนะครับ ปูเอ้ยยกข้อขึ้นปูยกข้อขึ้นสูงสูงปู ยกข้อขึ้นสูงสูงเด้อปูเด้อ เห็นไหมครับท่านจะยกคอขึ้นนะครับถ้าบอกท่านขึ้น ปูลอยขึ้นด้วยปูเด้อให้ลูกให้หลาน ได้ชมบารมีปูนะครับผม ยกข้อขึ้นเลยปูยกข้อขึ้นเลยยกข้อขึ้นเลยนะครับผม เห็นไหมครับท่านจะยกคอขึ้น นี่นะครับ ท่านจะยกคอขึ้น ครับนี่ก็คือองค์ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์สี เมื่อกี้จะเป็นองค์สีเขียวนะครับ
เปิดเปิดกล้อง
อันนี้จะเป็นองค์สี องค์สีน้ำตาลนะครับ นะครับท่านกำลังจะยกคอขึ้นอีกแล้วนะครับ ท่านยกคอขึ้นแล้วนะครับผมนุ่น องค์นี้ท่านจะไม่ลงเลยนะครับ นะครับ จะมีสององค์คู่ปูยกมือขวาขึ้นปูยกเสียนขึ้นสูงๆนะปูเด้อ ปูยกเสียนขึ้นเลยปูยกคืนนะครับ ท่านให้ชมบารมีท่านมากเลยนะครับวันนี้ นะครับท่านกำลังเลื้อยขึ้นเสียนยกเสียนขึ้นนะปูเด้อยกเสียนขึ้นเลยปู ยกขึ้นปูยกเสียนขึ้นยกเสียนขึ้นสูงๆปู ยกขึ้นเลยปูยกขึ้นสูงๆปูยกขึ้นอีกปู ยกขึ้นสูงสูงปูยกขึ้นสูงสูงโอ้ยบารมีปู ขนชิงลุกเลยครับผม ปื้อสาธุเด้อปูเด้อปู ยกขึ้นให้ลูกให้หลานได้เห็นบุญบารมีอันนี้จะเป็นองค์สีเขียวนะครับอันนี้จะเป็นองค์สีน้ำตาลนะครับผม เอาปูยกขึ้นจูยกบารมีขึ้นสูงสูงปูยกขึ้นสูงสูงนี่ ครับผม นี่ก็คือปูนาคา จะมีสององค์นะครับผม นี่คือองค์สีเขียว ด้านนี้จะเป็น ปูใหญ่นะครับผมองค์สีน้ำตาลนะครับผม ปู ยกเสียนขึ้นสูงๆนะปู ให้ลูกให้หลานได้เห็นบารมีปูนะยกขึ้นอีกปูยกขึ้นอีกปู นี่นะครับผมคือ บุญบารมีของปูนะครับผม ปูขึ้นมาอีกปูขึ้นมาอีก ยกขึ้นปูยกขึ้นยกเสียนขึ้นสูงสูงปูยกขึ้นปู ยกขึ้นเลยนะครับ ปูยกขึ้นเลยปู ยกขึ้นปูยกขึ้นสูงสูงปูยกขึ้นปูยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นปูปูยกขึ้น นี่คือบารมีปูนะครับผม เมื่อนี้เพิ่นอนุญาตนะครับผมให้เห็นและก็ให้ทายได้เห็นนะครับผมปูยกขึ้นปูยกเสียนขึ้นสูงสูงปูยกขึ้นสูงสูงปู ยกขึ้น นี่คือบารมีปูสีเขียวนะครับยกขึ้นปูยกขึ้นยกขึ้นยกปูยกยกขึ้นสูงสูงปูยกขึ้นยกขึ้นปูยกขึ้นยกขึ้นปู